สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้ก็พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง
มื้อนี้เฮาสิไป
<laughs> ล้ม ล้ม ล้ม
นี่อุปกรณ์ของเฮาพี่น้อง
อุปกรณ์จับปลา ได้ทั้งปลาทั้งกุ้งพี่น้อง คันมันได้นะ แยงนะ
สวิงกันมา นั่งดีๆ
อย่าสวิงไปปุ๊
เอาไปโกนเอาปลาซิวปลาขี้นอน
น้ำมันข้นเนาะ มื้อนี้เฮาไปหาอยู่หากินยามมื้อแลง สบายดีป้าลุงเด้อลูก เอา อายุอย่าตก อย่าตก อายุอย่าตก อายุอย่าตก <laughs> เฮาสิขี่รถไปพี่น้อง ขี่รถอ้อหนาเนาะ เป็นน้องเฮาเองแหละพี่น้อง ปะ นำไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าเฮาไปกับผู้เหลือแด่เนาะ ปะ
ไป ไป
ฮอดท่งนาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง น้องวายุกับผู้ ไปปะยุ ตกลงหั้นได้ลูก หลมวงวง บรรยากาศธรรมชาติเนาะพี่น้อง อยู่บ้านเฮา โซนมากับผู้จากบ้านก็สิคิดฮอดบ้านได้เนาะพี่น้องเนาะ มา มา ไวไวไว ลงไปงมปลานำพ่อไหมไป ลงไปงมปลานำพ่อไป อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อนลูก ทักทายดู ยังอันนั้นอยู่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าน้องวายุก็ยังนะ จกปลาลูก พ่อไม้เห็นปลา เห็นปลาค่อใหญ่ จักได้หรือมิได้สรุปปลา อย่าลงไปได้ ตกได้ ตกได้ โอ้ย เสียงฮ้อง เดี๋ยวพ่อไม้จกเบิ่งก่อน น้ำเนาะค่ะ หนองน้อยๆ ดอกพี่น้องเอ้ย มีได้หนองโลกดอก เพราะว่ามันแห้งแล้วเด้นี่ อันนี้แล้วพี่น้อง หนองอัน หนองตักน้ำหดผัก เลอะเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย บาดนี้ จักสิเอ็ดนั่นหรือผักก็สิตายแล้วบาดนี้ น้องหมีเฮา เฮาก็มาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไก่แท้ปุ้ย น้องเมย์สุดๆ พี่น้อง <laughs> แม่ยืนมองดู ปุ้ย นักแข่งพี่น้องเอ้ย หุ่นดีมากเลย ตระกูลนี้นะ ตั้งแต่ตระกูลนั้น ตระกูลห้าโลกเลยพี่น้องเอ้ย เอาแยงตี ตัวเลียลงไปงมบ่ ผู้น้องเมย์มาแล้วลุยแล้วได้พี่น้องเอ้ย มีเฮาเสียเวลา เพราะว่ามันค่ำแล้ว น้องเมย์เขาก็มาแต่โรงเรียนแล้วก็มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ เบอร์ 14 เมย์ เมธาวดี หลีงะเสือ ว่าแปลกแท้ เฮาพี่เคยเอาเฮือนตัวมันลงตัวกำพุ่นหน่อยนะ มันอย่าซ่อนได้ อันนี้เราตั้งแต่ขี้โบดเนาะ ปลาขี้นอนนะเมย์มึงเนี่ย พี่น้องเห็นปลาดุกนะสองโตแล้วแต่ตาย สงสัยเขามาซอดคือดาเนาะ นะ เขาล่ออยู่ปลาดุกเขา
ตายพี่น้อง
ปลาดุกพี่น้อง สงสัยเขามาซอดหรือว่ามันเป็นนั่นหรือนะ มันจั่งตาย
เจอซอดแน่นอนครับแบบนี้
จนเหม็นเน่าเนาะ พอดีปิ้งแท้ๆ ทิ่ม เฮ็ดได้ไหม ปิดโล โอ้ น้องเมย์ได้กุ้งตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาที่นอน
ไปล้างไปก่อน
สะ สะ สะแยงอัน นั่นๆ เบิ่งได้นะ บ้อนอยู่บับๆ อยู่นะแม่
บับๆ บ่คือปลาโลงนี่
เอากับปลาโลง ปลาซี่นอน ปลาซิวนะพี่น้อง สะละแม่
สะก็กุ้ย สะก็ยอมสะก็
มันไปเบิดแล้ว
จ๊ะเอ๋ ได้ปะ แยงหาดปะ ล้าง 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 อย่ามาเคอะละเมนะลูก
เขาปะ เขาสอน
เขาก็มาซ่อนแล้วเห็นมันน้ำแห้งเนาะพี่น้อง นั่น มาอยู่ เก็บลูก เก็บ เออ เก็บ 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 ปลาหน่อย เก็บใส่กระตาเหรอมา กุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่ นี่แม่นกุ้งตัวโลง
กุ้งตัวโลงได้อะ
<laughs> น้องวายุกับพี่น้อง แม่เว้าว่ากุ้งตัวใหญ่ เพิ่นมียอมเว้าได้ เพิ่นก็ยอมว่ากุ้งตัวโลง พี่น้องเอ้ย เพิ่นผู้ไทยคือเก่า เก็บ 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 ห้ามคนเก่ง ปลาอีหยัง ปลาค่อ พี่น้องเอ้ย ไปเอาลูก ไปเอาปลาค่อ จับบ่ได้เด้ มันดิ้นติ้วๆ เด้ลูก เอา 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 เอามาเสิร์ฟกระตา อู้ เก่งแท้ อะ ยื่นเข้าป้าลุงเบิ่งดู ยื่นเข้าป้าลุงเบิ่งดู ป๊าดติโต
ลูกเอาได้นะ
เอ้ย โอ้โห <laughs> พี่น้อง สลัดพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย น้องหมีค่ะ พอน้องหมีผู้พี่น้อง เพิ่นใส่สวิง เอามาโซดูแม่ ได้เยอะ
ได้แต่ขี้เหงื่อ
ล้างมันเก่งติ เอามาแถวสิเก็บ อันเหรอ
ได้แต่ขี้เหงื่อนี่
นี่พี่น้อง ปลาขี้นอนล้วนๆ ไปล้างแยงได้ สิเก็บตัวนี้ โยมาเก็บปลานำแม่ลูก
แม่ แม่ปลาหน่อย
ปลาลูก
ปลาหน่อย
ปลาลูก
แม่ปลาหน่อย แม่
หากินก็ยากเลยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เนาะ พี่เลิกก็อึด มีข่อยหลายแล้ว
ได้โกได้แล้ว
<laughs> เว้าเป็นแท้
โอ้ย
ในเซอร์ โอ้ย อายุผากระตาว่ำเด้อลูก เอาเฮาละหมี
ได้แต่ปลาตองกับปลา
พากันแงนหน้าขึ้นมาดู
กุ้งมีค่อยได้พี่น้องเอ้ย
หยิบเม
กุ้งมาแล้ว
บาดที่สองพี่น้อง มีค่อยได้ ได้แต่ปลาซิวพี่น้อง เฮาสิได้ไปหนองใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว อ้าย กุ้งตัวลงใช่ไหมนะ
ว้าว ว้าว
ว้าว ว้าว ว้าว บ่อยู่
เก็บ เก็บ อยู่เห็นปลาหลายอะ เก็บ เก็บ
หนองใหม่พี่น้อง น้ำเต็มหนองบาดนี้ จะยิ้มเฮิรนอยู่พี้บ่ พอน้องวายุใส่ลุยพี่น้อง ลุยผู้เดียว เพิ่นว่าสิซ่อนผู้เดียวพี่น้อง เพิ่นว่า เพราะว่าเฮาซ่อนสองคนมันมีเยอะถือเนาะ เฮามีคือถอยหลัง ถอยหลังนะมันเยอะถือ
อย่าไปเถอะ
น้องวายุเป็นอีหยัง น้องใหม่แต่สิได้หรือว่ามีได้แล้วพี่น้องเอ้ย ลุ้นนำกัน ฮ้องว่าซ่อนนะคะ คราวเดียวเนาะพี่น้อง <laughs> ว่าคำว่าซ่อนนะบาดเดียวก็พอกินค่ะว่ะ
เฮาเฮ้ย อาโก้ย
ใส่กุ้ง เก็บไปก่อน จังซ่อนส่งผลมึง
สงสัยมื้อนี้มีหมานพี่น้องเอ้ย เบิ่งจากสีหน้าน้องหมีหาแล้ว
จนอาโก้ย
แต่ละแน่นแต่
จนอาโก้ยแล้วบ่
สองตัวก็มีพอ
เอาเลย กระตาเอามา
ฮ้องว่าซ่อนนะ โอ้ย โง่หมาเลยพี่น้อง แป๊บเดียว
บัดนี้ยิงยาวได้บัดนี้ ซ่อนส่งขนโลพังพอ
ถอยคือละหมีนั่น เออ เออ เอากะถอยหลังเลย ถอยหลังสองคนเนาะหมี เฮาเอ็ดผู้เดียวแล้วมันมีเมย มันแพ้แหงเฮาเด้ จ้าที่ฮะเสือลูก มันมีแมนได้ลูก เขาว่าลงน้ำอย่าเว้าเรื่องแต่ละเท่ได้ดูเอ๋ย พ่อกับละหมีแล่นปะได้ เพิ่นก็มีรอกลาง พากันเฮิรนแล้วสงสัยมีได้พี่น้อง น้องหมีลงอีกเพิ่นนี่ รอลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ น้องหมีโซสิมือมื้อนี้ น้องหมีใส่ผู้เดียวพี่น้อง รอลุ้นนำกัน ไปรับ ไปรับนำมันไหม
คิดตะเวนก็ตกไหว
ค่ำแล้วเฮ้ย 6 โมงแล้วเฮ้ยเนาะ ค่ำแล้ว
ตะเวนตกไวเนาะ
แย่งผะแย่งหาดบ่
ฮะ ปลาปะมัน โอ้ ได้ปลาเค็ง
ได้ปลาเค็ง โอ้ ปาด น้องหมีคือมานแต่ได้ปลาเค็งพี่น้อง
ปลาคอนะมีจักมี ได้ปลาเค็งนะ ไปขึ้นมึงดู มึงดู
เก่งอ่ะ
โอ้ ปลาเค็งสองตัว โอ้
เมื่อยดิ
เมื่อยเด้ จนเหลียลิ้นขาลาด
น้องหมีเฮ็ดแล้วปลาเค็งหน่อย
ปาด มาเบิ่ง เบิ่ง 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 นั่น มาน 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 พี่น้อง อ้าย
เฮ้ย ย่านมันฉับ
ปลาเค็ง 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 พี่น้อง ปลาเค็ง ปิ้งปลาเข็งกินกับตำถั่วนี่แซ่บเลยเนาะ
เอามากะต่านะ
แม่ ขี้โบติดมือแล้วลูก เอาเสื้อกะต่าไว้
พอได้อยู่ คันถอยหลังบัด
นี่อะ
พากันเปลี่ยนกันพี่น้อง เมื่อกี้นี่พ่อน้องวายุซ่อน ได้ปลาเข็งอีกคือเก่าพี่น้อง เร็วมาดู เร็วมาดู
ไม่ได้ค่ะ อุ้ย ปลาสองตัว ปลากระเดิด
ปลาสะเดิด
ปลากระเดิด โอ้ย
เข็งโลงอยู่ ปลาเข็งโลง
ปลาเข็งโลง
เข็งใหญ่พี่น้อง
ปลาเข็งใหญ่
มาเบิ่ง มาเบิ่ง
ปลาเข็งใหญ่
อุ้ย
พากันเร็วขึ้นมาดู สามัคคีกันเหรอ ได้ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง มามื้อนี้ถึงมีมานกุ้งกับมานปลาเข็ง
ได้พี่น้อง ปลาสี่ตัวเลยพี่น้อง บาดนี้
เอ้า ปลาสะเดิด ปลาสะเดิด ดิ้งเดิด
บาดนี้ซ่อนสองคนผ่ากลางอยู่ได้ตัวลง ปลาคอลงจะได้ไหม
โอ้ย พอละปลาซ่อนพอมีได้จักตัวแล้วมี คันถอยหลัง
เป็นกันนี่แหละ
ได้ลองมึงก่อนนะ ชื่อ
หาอยู่หากินยามมื้อแลง ส้มวันมื้อแลงเด้พี่น้อง ได้มืดแล้วนี่ ย่านผีที่มี
บาดนี้
ลุย อ้าว มันยังค่ำแล้วเนี่ย
ยังมืดอยู่
มันมืดแล้วนี่
มันมืดจะซ่อนให้มันได้หลาย
มีเห็นหุงนะเต้
โอ้ย แซงเอาไป
ป๊าด ปานนะเพิ่นติ นี่พี่น้อง มาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาเข็งได้สองตัว สามตัวพี่น้อง มันจะขี้โบดแล้วนะ ไม่ได้ล้าง ถ้ารุ่นต่อไปพี่น้องเอ้ย ซ่อนสองคนกับซ่อนผู้หนึ่งแตกต่างกัน หนองมันกว้างแด่เนาะ แต่มันก็ได้ปลาโลง โอ้ย น้องวายุหัวจะเต อย่าเว้าเขาลุลงน้ำ เพิ่นแค่เว้าได้จะเทลงนะ ด้านเด้ ฮ้อนไหม้นะพี่น้อง เพิ่นว่าตะเข้ เว้าบ่ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เม้นมาติมาสมได้เนาะ กะ <laughs> แม่น้องวายุกะเว้ามีค่อยเป็นพี่น้องเนาะ เว้าเป็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเวลาจับกล้องอีหลีกะอย่าอายเด้นะพี่น้องเนาะ มาลุ้น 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 บาดสุดท้ายเด้อพี่น้อง ค่ำละ มืดละ พอได้กินละ ลุ้น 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 แชแว
ปลาสะเดิดตัวหนึ่ง
ได้ปลากระเดิดตัวหนึ่งพี่น้อง
ว้าวแล้วว่าซ่อน
ซ่อนสองคนมีถือแต่ผู้หนึ่งเนาะ ปะเหมือนะ ค่ำนะ
เอาไว้เอาปลาลูก
มันปลาโลงนะมันบ่มีเลย
อีบันซ่อนผู้เดียวนี่
ยังมียอมพี่น้อง ยังมียอม
ปูก็ได้พี่น้อง ปูก็ปู
เนาะพี่น้อง เว้าได้กะค่ำมืด พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้จบส่ำนี้เนาะ
หอยก็ได้
ว้าย
ปลาสะเดิด โอ้
น้องเมียมาโสมึงดูได้ปลาจักโต ขี้โบ มีได้ล้างเนาะ ไปล้างให้มันดูดีได้จักหน่อยนะพี่น้อง มาเลย นี่พี่น้อง พอกินแล้ว ได้ทั้งกะปู ทั้งปลาค่อ ทั้งปลาเข็ง ทั้งปลาสะเดิด ทั้งกุ้ง ทั้งปลาซิว โอ้ยเนาะ หาแป๊บเดียวได้ทุกอย่าง <laughs> แม่น ไปแล้วพี่น้อง อย่าเหม่อแล้ว แต่ว่าพ่อน้องวายุยังจะเอาอีกบาทหนึ่ง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสุผู้สุคน น้องเมย์ก็ไปไกลแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง ขอบใจเด้อ ขอบใจล่วงหน้าที่เฮามาเบิ่งผสมแล้วก็ผู้ยังไม่เฮามาสมก็ขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี